Q and A is sponsored by the Berlitz Language Schools.
คุณใหญ่จากมุกดาหารอยากทราบความแตกต่างระหว่าง tall กับ high ในความหมายว่าสูงครับ ผมว่าแล้วแต่การใช้นะครับ เพราะบางครั้งก็สลับกันได้ เช่น tall fence หรือ high fence รั้วสูง แต่ถ้าพูดถึงสิ่งปลูกสร้าง หรือต้นไม้มักจะใช้ tall ครับ เช่น a tall building ตึกสูง หรือ a tall tree ต้นไม้สูง ที่แน่ ๆ ก็คือใช้ tall กับความสูงของบุคคลครับ Captain Pat is one hundred twenty-five centimeters tall. Captain Pat สูง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตร หรือ Miss Gee wants to marry a tall, handsome man. นางสาวกี้อยากแต่งงานกับชายที่สูงสูงหล่อๆ ชาวออสเตรเลียหรือเปล่าครับ